สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมา เรียนกันในเรื่องของ การหารสั้นนะคะ หรือการหาคำตอบของการหารโดยวิธีการหารสั้นนั่นเองนะคะ คราวที่แล้วนะคะ นักเรียนจะเรียนกันในเรื่องของการหารยาวใช่ไหมคะ วันนี้เรามาดูการหารสั้นนะคะนักเรียน อ่ะ การหารสั้นนะคะจะต่างจากวิธีการหารยาวอันดับแรกเลยคือ เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายของการหารสั้นเนี่ยคือจะมี โค้งด้านหน้านะคะ แล้วจะมีขีดด้านล่างนะคะ ขีดเราจะขีดไว้ด้านล่างนะคะ ในขณะที่หารยาวเป็นยังไงคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ หารสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ในวันนี้คือแปดหารสองนะคะแปดหารสอง อ่ะเรามาดูการแสดงวิธีทำกันเลย อ่ะอันดับแรกเขียนโค้งก่อน อ่ะต่อไปขีดด้านล่างนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายประมาณนี้นะคะ เครื่องหมายแบบนี้เนาะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไป นำตัวตั้ง เข้ามาไว้ในเครื่องหมายนะคะนำตัวตั้งขึ้นมาไว้เข้ามาไว้ในเครื่องหมายหารนะคะ ส่วนตัวหารเหมือนเดิม นำไปไว้ด้านหน้า ตัวหารเราจะนำไปไว้ด้านหน้านะคะนักเรียน อ่ะคราวนี้เราก็มาดูซิ สอง ตัวหารของเราคือสองใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าสองคูณกับอะไรแล้วได้แปด สองคูณกับอะไรแล้วได้แปดนะคะ อ่าคุณครูนี่คิดมาให้แล้วนะคะสองคูณสี่เท่ากับแปด สองคูณสี่เท่ากับแปดนะคะ อ่าเนื้อไหม เราก็เหมือนเดิมนำเลขสี่นะคะสี่ตรงนี้ เอามาไว้ด้านล่าง อ่าแบบนี้เห็นไหมคะ อ่าแปด เป็นการหารที่ลงตัวพอดีเนาะถ้าเป็นการหารที่ลงตัวพอดี นักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถ ขีดเส้นใต้สองเส้นได้เลยนะคะ แล้วคำตอบก็คือสี่ อ่า บางคน อาจจะ คิดว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าเราลองมาตรวจคำตอบกันนะคะ อ่าการตรวจคำตอบเหมือนเดิมผลหาร ผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลหารของเรา ผลหาร นักเรียนอันนี้คือหารสั้นนะคะ ผลหารของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ คือเลขสี่เห็นไหมอ่าผลหารของเราคือเลขสี่นะคะ ตัวหาร ตัวหารของเราคือสองนะคะ เอาสี่คูณสองเท่ากับแปดอ่าแปดมีค่าเป็นอ่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ คือแปดนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะคะคำตอบคือสี่นะอ่าเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนลองเขียนไปตามพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการเขียนไปด้วยเนาะ ตัวอย่างที่สองนะคะคือเจ็ดหารสามนะคะ นักเรียนเจ็ดหารสามเหมือนเดิมการแสดงวิธีทำของเราอ่านำเจ็ด เจ็ดคือตัวตั้งใช่ไหมอ่านำเจ็ดเอามาไว้ในเครื่องหมายหารนะคะสามคือตัวหาร ตัวหารของเราเอามาไว้ด้านหน้าเครื่องหมายนะคะ หรือด้านหน้าไอ้ตรงโค้งเนี่ยเห็นไหมลูกนะคะ คราวนี้เราก็ไล่สิคะสามคูณอะไรแล้วได้เจ็ด สามคูณอะไรแล้วได้เจ็ดอ่าสามหนึ่งสามสามสองหกอ่ามันไม่ได้เจ็ดอ่ะมันได้หกใช่ไหมคะอ่าเงื่อนไขเหมือนเดิม เอาที่ตัวใกล้เคียงแต่ต้องมีค่าน้อยกว่าเจ็ดนั่นก็คือสามคูณสองเท่ากับหก สามคูณสองเท่ากับหกใช่ไหมคะหกใกล้เคียงเจ็ดมากที่สุด แล้วก็มีค่าน้อยกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นใช้ได้นะคะ ให้นักเรียนนำเลขสองเลขสองตรงนี้อ่าเอามาไว้ด้านล่างตั้งหลักให้ตรงนะ เอาไว้ด้านล่างเจ็ดใช่ไหมคะ คราวนี้มันไม่ได้เท่ากันนะเจ็ดกับหกนักเรียนลบในใจลูก เอาเจ็ดลบหก เจ็ดลบหกเท่ากับอ่าเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนคำว่าเศษอ่าเศษหนึ่งไว้ตรงนี้นะทันไหมอ่าตอนแรกใช่ไหมคะ เอาสองมาใส่นำตัวตั้งตรงนี้ลบด้วยหกอ่าลบในใจนะเจ็ดลบหกอ่าเหลือหนึ่งเพราะให้นักเรียนนำมาเขียนเป็นเศษหนึ่งนะคะ ก็จะได้คำตอบว่า สองเศษหนึ่งนะคะสองเศษหนึ่งอ่าไปดูการตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบ ถ้ามีเศษบวกเศษไปด้วยใช่ไหม ผลหารคูณตัวหารบวกตัวเศษ เท่ากับตัวตั้งนะคะ ตัวหารไอผลหารของเราคือเลขสอง เลขสองคูณสามนะคะ บวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดอ่าพอดีเลยนะคะ ตรง เพราะฉะนั้นตอบนะคะตอบสองเศษหนึ่งตอบสองเศษหนึ่งนะคะนักเรียน อันนี้คือการหารแบบหารสั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้แบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดหกข้อ ทั้งที่หารลงตัวแบบไม่มีเศษ และหารไม่ลงตัวที่มีเศษนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน